ยินดีต้อนรับสู่ Auto Speed Vibes วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ Toyota Yaris Ativ Pickup สองพันยี่สิบห้า รถกระบะขนาดเล็กที่มาพร้อมกับความประหยัดน้ำมัน และการใช้งานที่คล่องตัว Toyota ได้พัฒนา Yaris Ativ ซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านความคุ้มค่าให้กลายเป็นรถกระบะที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย โดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ของความเป็นรถที่ขับขี่ง่าย และสะดวกสบายไปดูกันว่ารถรุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง Toyota เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมมาโดยตลอดและ Yaris Ativ Pickup สองพันยี่สิบห้า ก็คือหลักฐานที่ชัดเจนรถรุ่นนี้ใช้พื้นฐานเดียวกับ Yaris Ativ Sedan แต่ถูกออกแบบใหม่ ให้รองรับการบรรทุกของได้มากอขึ้น โดยที่ยังคงความสะดวกในการขับขี่ในเมืองมันเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะขนาดเล็ก ที่สามารถใช้งานได้ทุกวัน พร้อมกับสมรรถนะที่ดีและประหยัดน้ำมัน ภายนอกของ Yaris Ativ Pickup สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้ดูทันสมัย และแข็งแกร่งด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยว กระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ เพิ่มความดุดันฝากระโปรงมีเส้นสายที่ช่วยให้ดูมีมิติ และเพิ่มหลักอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างตัวรถมีซุ้มล้อสีดำ เพิ่มความรู้สึกแข็งแกร่ง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดที่ออกแบบ ให้ดูพรีเมียมและฝาท้ายที่สามารถเปิดใช้งานได้สะดวกเพื่อรองรับการบรรทุกสัมภาระ ภายในห้องโดยสาร Toyota Yaris Ativ Pickup สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่าย และสะดวกสบายมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบ Smart Key ชวยให้สามารถเปิดประตูและสตาร์ทรถได้ โดยไม่ต้องใช้กุญแจเบาะนั่งออกแบบ ให้รองรับสรีระ และใช้วัสดุคุณภาพดีเพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างสบายระบบ ปรับอากาศแบบอัตโนมัติ และพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่ง ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ให้กับทั้งผู้ขับขี่ และผู้โดยสารระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ครบครันทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนออกหนอ เกลนระบบเบรกฉุกเฉินและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้น เครื่องยนต์ของ Yaris Ativ Pickup สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่สูบ ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร อาจไม่ใช่เครื่องยนต์ที่แรงที่สุดแต่ถูกออกแบบมาให้ประหยัดน้ำมันและเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง และขนส่งขนาดเล็กระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และเกียร์ธรรมดา หก สปีดตัว ถังที่มีน้ำหนักเบาและช่วงล่างที่ได้รับการปรับแต่งมาอย่างดีช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างนุ่มนวลและมั่นใจในทุกสภาพถนน สำหรับราคาของ Toyota Yaris Ativ Pickup สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะอยู่ในช่วง หกแสน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อพิจารณาถึงคุณสมบัติ ที่ได้รับเหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กคนที่ต้องการรถสำหรับใช้งานทั่วไป และครอบครัวที่มองหารถกระบะที่สามารถขับขี่ได้ง่าย และมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำ นอกจากนี้อาจมีรุ่นที่ออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานหนักขึ้น เช่น รุ่นที่ติดตั้งยางออฟโรด และอุปกรณ์กันกระแทกใต้ท้องรถเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าได้อย่างหลากหลาย จุดขายที่สำคัญของ Toyota Yaris Ativ Pickup สองพันยี่สิบห้า คือความสามารถในการผสมผสานความคล่องตัวของรถยนต์ นั่งกับความอเนกประสงค์ของรถกระบะไม่เหมือนกับรถกระบะขนาดใหญ่ ที่อาจใช้งานลำบากในเมืองรถรุ่นนี้ยังค้างงอมีขนาดที่กระทัดรัดแต่เพิ่มพื้นที่บรรทุก เพื่อให้ใช้งานได้อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสินค้าการเดินทางท่องเที่ยวหรือการใช้งานในชีวิตประจำวันประหยัดน้ำมันมากกว่ารถกระบะขนาดใหญ่ และยังคงความทนทานตามแบบฉบับของโตโยต้าทำให้มั่นใจได้ว่ามูลค่าขายต่อจะดีในระยะยาว โดยสรุป Toyota Yaris Ativ Pickup สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะขนาดเล็กที่ขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมันและใช้งานได้อเนกประสงค์เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง และธุรกิจขนาดเล็กโตโยต้าได้เปิดตลาดใหม่ ที่อาจได้รับความนิยมอย่างมากแล้วคุณคิดอย่างไรกับรถกระบะขนาดเล็กรุ่นนี้ แสดงความคิดเห็นด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Auto Speed Vibes เพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์ที่น่าสนใจเพิ่มเติมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า